ที่สองของการเดินทางอำเภอทับสแก40 กิโลชุมพร184ว้าโอ้โหรถพ่วงขนาดนักเลย วันที่สองของการเดินทาง อำเภอทับสแกเลี้ยวซ้ายตรงไปอำเภอบางสะพาน นี่อำเภอทับสแกเลี้ยวซ้ายมั้ง แต่รถล้าก็ไม่ค่อยมีห่างๆว่าตอนเช้าอย่างเงี้ย จะวิ่งสบายนะถนนตอนเช้าอะ รถลงๆดีกว่า จบคีรีขันธ์ วิ่งมาได้795 กิโลแล้วจากบ้านมาเนี่ย ไปเกือบ800 โลแล้วเนี่ย ไปถึงหาดใหญ่ก็อีกกี่โลก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> แวะหากินอาหารมื้อเช้าสักมื้ออีกเนาะ ตรงนี้อยู่ระหว่างจังหวัดชุมพรเนาะ ก็หาดูอะไร ซื้อ กินข้าวแกงนะ ไปข้าวราดแกงก็ได้ง่ายดี มีข้าวราดแกงอะไรมั่งดูสิ
สอง
นี่อันนี้แกงอะไรด้วยนะ เอาแกงมะเขือนี่ด้วยก็ได้
แกง อันนั้นแกงเขียวหวาน
สี่ท่านนะคะ
เอาสี่ท่านเลยก็ได้
ของลูกค้าไปแล้วข้าวสองอย่างสามจานก๋วยเตี๋ยวหมูหนึ่ง200 บาทค่ะ
ทั้งหมด200 บาทนะ
ค่ะ
ครับ โอเค แม่กินต้มเลือดหมูร้อนๆกันนี่เหมือนกันนะฮะ
อืมสวย
เอามาเนี่ยน้อยต้มเลือดหมูมาเลยว่ะ
แกงจืดต้มจืด
กินอาหารใต้บางก็ดีเหมือนกันนะเผ็ดดิ อันนี้เขาเรียกอะไรข้าวตอกนะ นะ เขาเรียกข้าวอะไรได้อย่างเงี้ยข้าวอะไรข้าวตอกไปแล้วกันละ
พอตอกมาเราเนี่ยอร่อยเนี่ย
อ๋ออันนี้คนตรงนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลเลือดเป็นน้ำ หรือว่าอะไร น้ำอ้อยกะ อ๋อข้าวเหนียวกับน้ำตาล อ๋อหอมไม่กินหอมดิฮะ คนตรงนี้ขายตรงนี้เลย <laughs> สดๆเลยเนาะ ของสดๆเลย คนตรงนี้ขายตรงนี้สดๆเลยฮะ
มาจาก
<coughs> นั่นเป็นของฝากอ่ะ อ๋อเป็นข้าวตอก ว่ารสชาติกลิ่นหอมมากดิ
หอม อันนี้เราหอมนี่นะเขาเรียกไอ อันนี้เส้นเหนียวทางพุ่นมี
อันนี้เขาเรียกอะไรก็
ข้าวเหนียว
เขาเรียกกะละแมก็เลยนะ
อะไรเม็ด
อ๋อกะละแมเม็ด
อันนี้ข้าวเหนียว
ถ้าบ้านผมทางเหนือเขาเรียกข้าวตอก
ข้าวเหนียวแดง
ใช่ข้าวเหนียวแดง
<laughs> ข้าวเหนียวแดง
อันนี้มาจากไหน
ผมอยู่สุโขทัยครับ
ไทย
ครับ
ปะพอละ
ไปครับ
อ่า อันนี้คือหวานเจี๊ยบเลยนะ
อันนี้หวาน อันนี้คนตรงนี้ ใช่ใช่อากาศเริ่มเย็นแล้วไป เดินทางต่อเข้าเขตจังหวัดชุมพรละ เดี๋ยวก็หลังสวนชุมพรไปก็ สุราษฎร์ถึงสุราษฎร์ก็น่าจะประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ ไปเดินทางต่อ อีก 300 กว่าโลถึงสุราษฎร์ธานี
มันไม่หวานจิ๊บเลยเนาะผู้ชมเนาะ เรานี่หวานจิ๊บนี่มันซื้อมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ระหว่าง เอ๊ะตอนนี้เขาเรียกอะไรบางสะพานเนาะ
อันนี้มันก็หอมดีเนาะผู้ชมเนาะ
บางสะพานแล้วก็ไปชุมพร อำเภอบางสะพานแล้วก็ไปจังหวัดชุมพรเนี่ยต่อไปเนี่ย
เราเนี่ย
บางสะพานเลี้ยวซ้าย
มีทั้งข้าวตอกมีทั้งข้าวเมา
ชุมพรตรงไป
แต่ว่าเราบางทีมันใส่ข้าวแห้งนักมันแข็ง
อืมเที่ยงคืนก็ยังไม่นอนตีสองยังไม่นอน
ท่าแซะ36ชุมพร64
แดงก็แดงไป
อืม
เขาก็สืบจะรับตา ฟัง
คนที่นอนรับก็รับกันไปคนที่ มองข้างถนนหนทางก็มองกันไปเลยดูทิวทัศน์สวยงาม ตอนนี้กำลังถึงอำเภอ จะถึงท่าแชะแต่ยังไม่ถึงว่าไง ตอนนี้ชุมพร ไปเรื่อยๆว่าฝนก็อึมครึมเหมือนกันนะบ้า ครึมไม่ได้แต่ไม่มีฝน จังหวัดชุมพรแล้วก็ปุ่นหนอ สุราษฎร์เนาะ ถึงสุราษฎร์ก็
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีแล้วก็ ไปเรื่อยๆจนจะถึงหาดใหญ่ถึงมาแล้วก็ยังไม่รู้เลยถูกได้ป่ะผ่านมานะ ตอนนี้โย ท่าแซะเนาะ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร แม่บนดอยสูงจัดหอดอยอย่างเจ้าคนดูคน มีเสาโทรศัพท์ เสาโทรศัพท์นะบนพนนะ โอ้ตรงนี้อากาศเย็นสบายฮะสดชื่นว่ะ สวยฮะ รถลาก็เยอะเลย มีมาถั่วต้มมาถั่วคั่วด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อไปไหน
เราเกลียด
อ๋อซื้อรองเท้า ซื้ออย่างซื้อรองเท้ากะ
เออ คือรองเท้าจะเอาทีมันมีหน่อยนี่ก็ไอ้นั่นหน่อยใช่ไหม กระเป๋าที่มันมาค่ะใช่มันเป็นรองเท้า
อุ้ยเมา เข้าไม่ได้นะ มันไม่
เอาครูน้อยกว่านี้นี่ครูใหญ่ไปหน่อย
คนน้อย
การท่องเที่ยวไทยอะเนาะไปได้เลยเนาะ ไปเลยไปจนถึงหาดใหญ่เนาะนะสงขลาเนาะนะ6 วัน 7 คืนไงเออ7 คืน 7 คืน 6 วัน ทำไมกะ
ก็เตือน ก็ความทำมันจะเยอะ
ท่าแซะจังหวัดชุมพร เอาอยู่10 บาทเนี่ยไม่อันที่50 40 บาทมันเยอะเกินกินไม่หมด
ขอบคุณค่ะ
ครับ อยู่เขตอำเภอสวีจังหวัดชุมพร จากนี้ไป สุราษฎร์150 กิโล แต่รถกันมาค่อยเยอะตอนนั้นเราวิ่งง่ายแถวทางสายเนี่ย มาในที่พักอาหารโรงแรมบ้านสวน หรือจะพักโรงแรมได้ก่อนนะอีกแค่100 กว่าโลอ่ะ ของคำแล้วก่อนไปมาดีกะ <laughs> ถึงสุราษฎร์อีกแค่100 กว่าโลเอง150 โล ถึงอำเภอสวีแล้ว ถึงแล้ว คืนนี้นอนอยู่ที่ลีโอโฮเทล จังหวัดสุราษฎร์ธานี โอ้บรรยากาศดอยเขาเหมาะเหมือนกันนะเขาอยู่บนชั้น 7เนี่ยมองไปทางไหนก็รอบทิศทางเลย 360 องศา อากาศครึ้มๆเหมือนกันนะครับฝนฟ้าก็คล้ายๆจะบอกอเมริกาดูแล้วเนี่ย ลีโอโฮเทล บรรยากาศที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพรุ่งนี้เดินทางต่อ